สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตปัจจุบันตี๋ดอกสะเดาผันตัวทำร้านของตัวเองไม่สนคนมองตกอับถึงขั้นนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยสำหรับบุญทองหาญจางสิทธิ์หรือตี๋ดอกสะเดาที่ตอนนี้ผันตัวมาทำธุรกิจของตัวเองไม่อายทำกินและเผยชีวิตการเป็นพ่อค้าไอติมทอดโดยตี๋ดอกสะเดาได้เปิดใจเอาไว้ถึงการเปิดร้านไอติมทอดว่าจุดเริ่มต้นการทำไอติมทอดผมรู้สึกผมทำมาจะ17 ปีแล้วครับตอนนั้นมันเป็นช่วงที่มันมีงานเซลล์เยอะแยะมากมายเห็นนักแสดงเขาทำอะไรจำหน่ายกันพี่ถั่วแระเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เด๋อดอกสะเดาเปิดร้านลูกชิ้นเราก็อยากหารายได้เสริมก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีพอเห็นไอติมทอดมันก็แปลกดีมันไม่ค่อยมีตามท้องตลาดเลยทำไอติมทอดช่วงนั้นดีมากครับมีแฟรนไชส์ด้วยครับเราก็ทำมาเรื่อยๆถามว่าช่วงแรกลำบากไหมเจ้าตัวตอบว่าลำบากมากต้องห่อเองยังไม่มีลูกน้องกลับมาจากทำงานดึกๆดื่นๆก็ต้องมานั่งห่อห่อไม่ดีก็กินเองมันก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันครับรู้สึกว่ามันดีขึ้นกระแสดีขึ้นมีรายการมีหนังสือช่องทีวีมาทำสื่อมันเป็นกระแสที่ดีคนก็รู้จักถามว่าเป็นสูตรของตัวเองหรือแฟรนไชส์เจ้าตัวตอบว่าเราไปเจอเราไปกินเราชอบก็เลยคิดว่าอันนี้แหละที่เราคิดอยู่ว่าจะทำอะไรก็เลยขอซื้อสูตรเขาและไปเรียนกับเขาเรียนเสร็จเราก็มาทำเองตอนแรกก็เปิดร้านธรรมดาหน้าร้านดอกไม้ครับเมื่อก่อนมีร้านดอกไม้เพราะพอมีงานแฟรนไชส์เราก็กระจายกระจายไปทำเป็นแฟรนไชส์มีคนมองว่าเป็นตลกตกอับเจ้าตัวตอบว่ามีบางทีเรามาจำหน่ายของคนบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วเหรอต้องมาเปิดร้านคนบอกทำไมต้องมาแย่งอาชีพคนอื่นเขาอีกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาเขาก็สามารถที่จะคิดได้เพราะมันเป็นรายได้เสริมมันไม่ใช่ว่าเราตกอับหรืออะไรหรอกคือแค่ขยันแค่นั้นเองถามว่าเรียกว่าไม่อายทำกินเจ้าตัวตอบว่าไม่อายทำกินครับแม้ถ้าอายทำกินเราคงไม่มายืนทอดยืนเปิดร้านอย่างนี้หรอกบางคนคิดว่าเราเป็นนักแสดงเราต้องทำเองรายเองคือเราก็อยากทำมันเป็นความสุขความสนุกกับการจำหน่ายและการทำงานถามว่าเจออุปสรรคอะไรมาบ้างตลอดระยะเวลาที่เปิดร้านมาเจ้าตัวตอบว่าอุปสรรคที่เจอก็น่าจะเป็นช่วงเศรษฐกิจครับมันมีขึ้นมีลงช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างโควิด -19 เราก็จะเจอปัญหาพวกนี้แล้วก็ปัญหาแฟรนไชส์คือเราทำไปแล้วเขาก็ไปรับของที่อื่นไม่ได้รับของของเรามันก็ต้องมีสัญญากันแล้วพอผิดสัญญาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงจะไปฟ้องก็ไม่ได้เพราะก็ทำมาหากินก็มีปัญหาแบบนี้เยอะเหมือนกันถามว่าถือว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เปิดไหมเจ้าตัวตอบว่าธุรกิจที่ผมทำถือว่าประสบความสำเร็จมานานแล้วไง แต่มันยังอยู่ได้ผมก็พอใจแล้วครับ ที่ว่ามันยังไม่ได้หายไปไหน 17 ปี มันยังอยู่ได้ผมก็โอเคครับ ถามว่ารายได้ดีไหมเจ้าตัวตอบว่ามันอยู่ที่งาน ถ้าเกิดงานคนเยอะมันก็โอเค เมื่อก่อนผมจำหน่ายลูกเล็กนะ ลูกละ 20 บาท แต่นี่เห็นว่ามันเหนื่อยกว่าจะได้เลยทำเป็น 50 บาทลูกใหญ่หน่อย มันจะได้รู้สึกเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยดีกว่า เหนื่อยน้อยแต่ได้เยอะหน่อย ถามว่าลงทุนเยอะไหมสมมุติ 100% เราอาจจะลงทุนสัก 60% ครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ